สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีการตอบโต้ข้อกล่าวหาของนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย ที่ไปกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในทำนองว่าไม่เคยเดินหน้าหาตลาดใหม่เลย ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า ทิพานันร่ายยาว ความจริงผลงานบิ๊กตู่เปิดตลาดโลกตีแสกหน้าเศรษฐา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นางสาวทิพานันสิริชนะในฐานะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ ได้พูดถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาเนี่ยไปขึ้นเวทีปราศัย และก็กล่าวโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยเดินหน้าหาตลาดใหม่ๆเลย ทิพานันบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการบิดเบือนซ้ำซาก ถือว่าเป็นการดูถูกสติปัญญาของพี่น้องประชาชน ซึ่งทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลข่าวสารย้อนกลับได้ ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยพบกับความจริงที่ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำที่มาก่อนการทำแล้วทำอยู่และทำต่อ แต่เมื่อนายเศรษฐาเป็นแผ่นเสียงตกร่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอย้อนข่าวเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้นายเศรษฐาได้อัปเดตข้อมูลแล้วก็อ่านอีกครั้งหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์ได้ริเริ่มการเปิดตลาดกับกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนำคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยเรา ไปเข้าร่วมประชุมระหว่างผู้นำกลุ่มประเทศบริกส์กับประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาในช่วงการประชุมบริกส์ซัมมิตครั้งที่เก้าที่เมืองเซี่ยเหมินมณฑลฝูเจี้ยนสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งในกลุ่มประเทศบริกส์มาจากตัวภาษาอังกฤษว่า บี อาร์ ไอ ซี เอส ก็ย่อมาจากประเทศบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ แล้วยังมีอีกสี่ประเทศที่เข้าร่วมประชุมด้วยคืออียิปต์ เม็กซิโก ทาจิกิสถาน และก็กินี ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้พบแล้วก็หารือแบบทวิภาคีกับผู้นำประเทศต่างๆ ได้แก่นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีน นายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย นาย เอมอมาลี เราะมาน ประธานาธิบดีทาจิกิสถาน และก็ได้พบปะสนทนากับนายนเรนทรโมที นายกรัฐมนตรีของอินเดีย นายมิเชลเตเม ประธานาธิบดีบราซิล นายเอลิเก้เบนยา นีเอโต ประธานาธิบดีเม็กซิโก และก็นายอัลฟากงเด ประธานาธิบดีของกินี ตลอดจนนายอับดุลฟัตตาอัลซีซี ประธานาธิบดีอียิปต์ และนายเจคอบซูมา ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ การพบปะหารือเนี่ยเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างกันให้มีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุน ผู้นำที่มียุทธศาสตร์การบริหาร สามารถที่จะเปิดตลาดใหม่ๆเพิ่มโอกาสและขีดความสามารถให้กับประเทศให้กับพี่น้องประชาชนได้ในมิติต่างๆอย่างเช่นในการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ได้ใช้โอกาสนี้ ช่วยหาเสียงสนับสนุนให้ประเทศไทยในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ภายใต้ชื่องาน Expo Phuket Thailand ซึ่งคาดว่าจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อส่งเสริมให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกและมีการประเมินกันว่างานนี้ จะมีผู้ชมเข้าร่วมงานประมาณ สี่ล้านเก้าแสน คนด้วยกัน จะมีเงินสะพัดประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท เพิ่มมูลค่า จี ดี พี ได้ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทและมีรายได้จากการจัดเก็บภาษี เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทและเกิดการจ้างงานในพื้นที่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน อัตราด้วยกัน ผลงานของพลเอกประยุทธ์ที่จารึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ในการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ย คือการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียในรอบกว่า สาม ทศวรรษหรือ สามสิบ ปีเศษ ที่นอกจากด้านการค้าแล้ว ไทยยังได้ประโยชน์ในมิติอื่นๆจากซาอุดิอาระเบียและก็กลุ่มประเทศโอเปกซึ่งเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ของโลกและมีกำลังซื้อสูงมาก เพิ่มโอกาสทางด้านการส่งออกอาหารฮาลาลจากไทยและการเจรจา เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับยุโรปกำลังเดินหน้าไปด้วยดีด้วยหลักการให้ประเทศไทยได้รับผลประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรกรรม และยังมีการเจรจาระหว่างชาติสมาชิกเอเปกและก็ โอ อี ซี ดี ในการขอกรีนแลนด์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสินค้าจากประเทศไทยแล้ว ซึ่งในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติมีนโยบายที่จะช่วยต่อยอดสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับประชาชนอย่างโปร่งใสวัดผลได้ในระดับฐานรากเดินหน้าโมเดล บี ซี จี ที่เพิ่มโอกาสให้กับประชาชนเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างรายได้ให้ประเทศถึง สี่ ล้านล้านบาทด้วยกัน